สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มาพบกับพี่จ่านะครับ ในหมูน้อย Channel นะครับ วันนี้พี่จ่าก็จะมาเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ ในช่วงพี่จ่าเล่าเรื่องนะครับ ก็เป็นที่น่ายกย่องนะครับสำหรับทางหลวงตำรวจทางหลวงโคราชนะครับ จิตอาสาฮักเขาใหญ่นะครับลุยฝนลุยโคลนนะครับ ช่วยคุณยายตาบอดวัย 91 ปีนะครับ <coughs> วันนี้วันที่ 14 พฤษภาคม 2563 นะครับ เวลา 15:30 น.นะครับ พันตำรวจโทวิษณุ คำโนนม่วง สารวัตรตำรวจทางหลวงนครราชสีมานะครับ ร่วมด้วยจิตอาสาชมรมฮักเขาใหญ่ และสหกรณ์โคนมปากช่องนะครับ เดินทางผ่าสายฝนที่ตกหนัก ในพื้นที่อำเภอปากช่อง ลุยน้ำลุยโคลนไปมอบถุงต่อชีวิต ซึ่งมีข้าวสารอาหารแห้ง ช่วยเหลือนางเผ่าสติมั่นนะครับ อายุ 91 ปีนะครับ คุณยายตาบอดที่อาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 2 บ้านหนองหมาก ตำบลคลองม่วง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ เกิดขึ้นหลังจากที่มีประชาชนนะครับ ร้องขอถุงต่อชีวิตมายัง เพจชมรมฮักเขาใหญ่ อยากให้ไปช่วยเหลือคุณยายคนดังกล่าวนะครับ เนื่องจากได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 นะครับ ต่อมาจิตอาสาชมรมฮักเขาใหญ่ได้ประสาน เร่งประสานตำรวจทางหลวงนครราชสีมานะครับ รีบเดินทางลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน โดยพบว่าคุณยายคนดังกล่าวอยู่บ้านเพียงลำพัง และพิการตาบอดทั้งสองข้าง นอนอยู่บริเวณประตูทางเข้าบ้านนะครับ ส่วนสภาพภายในบ้านไม่มีที่นอนมีแต่ผ้าเก่าๆทิ้งไว้ตามมุมห้องนะครับ เบื้องต้นทราบว่าบ้านดังกล่าวมีหน่วยงานภาครัฐบาลมาสร้างให้ คุณยายอาศัยพื้นที่นายจ้างอยู่นะครับ มีเพื่อนคนงานคอยหาข้าวหาน้ำให้รับประทานประทังชีวิตไปวันๆสำหรับกิจกรรมดังกล่าวนะครับ ซึ่งใช้ชื่อว่าคนไทยไม่ทิ้งกันสู้วิกฤตโควิด-19 นะครับ ตามนโยบายของ พลตำรวจโทสุทินทรัพย์พ่วงผบชก.นะครับ พลตำรวจตรีถ่อศักดิ์สุขวิมลรองผบชก.พลตำรวจตรีชัดสุขแก้วนรงค์นะครับผบก.ทล.หรือว่าผบก.ผู้บังคับการทางหลวงนะครับ พันตำรวจเอกจตุพลเร่งถนอมทรัพย์ผู้กำกับการ 6 บก.ทางหลวง พันตำรวจโทวิษณุคำโนนม่วงนะครับสวสทล1กก6บกทลนะครับที่ร่วมดำเนินการกับชมรมฮักเขาใหญ่ และภาคเอกชนประชาชนจิตอาสาที่มาช่วยเหลือกันในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นที่น่าชื่นชมอย่างยิ่งนะครับสำหรับ กิจกรรมนี้นะครับ ซึ่งสามารถได้ช่วยเหลือคุณยายวัย 91 ปีไว้ได้นะครับ ซึ่ง ก็เป็นที่น่าชื่นชมในยุคที่ว่าการแพร่ระบาดของโควิด-19 ก็ยังมีคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับ ครับสำหรับ หมูน้อย Channel นะครับ ก็ขอขอบคุณแทนคุณยายวัย 91 ปีมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับการช่วยเหลือดังกล่าวนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คนไทยไม่ทิ้งกันจริงๆนะครับ พี่จ่าก็ขอจบการบรรยายเพียงแค่นี้เดี๋ยวรอชมต่อไปในคลิปหน้านะครับ เพื่อนๆท่านใดน้องๆท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่จ่าด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ